สวัสดีครับพี่ๆทุกคน วันนี้ผมจะพามาดูเครื่องช่วยยกแบบสุญญากาศ หรือที่เรียกว่า Vacuum Lifter ครับ ตัวเนี้ยใช้สำหรับยกกล่องหรือถุงที่น้ำหนักมากๆ โดยไม่ต้องใช้แรงงานคนแบบเดิมอีกต่อไป เหมาะกับไลน์ผลิตที่ต้องยกของทั้งวัน เช่น อุตสาหกรรมอาหาร เคมี หรือพวกโลจิสติก เพราะมันช่วยลดการบาดเจ็บ ลดความล้า แล้วก็ทำให้ไลน์ทำงานได้ต่อเนื่องไม่สะดุดครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานจริง ๆ กันเลย ไปดูกันครับ เจ้า Vacuum Lifter ตัวเนี้ยใช้งานได้กับทั้งถุงและกล่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงแป้ง ถุงน้ำตาล หรือกล่องสินค้าใหญ่ ๆ แค่เอาหัวดูดไปวางแนบกับถุงหรือกล่อง กดปุ่มดูดมันจะล็อกแน่นปั๊บ แล้วเราก็ยกขึ้นได้เลย ไม่ต้องกลัวหล่น เพราะแรงดูดมันแน่นจริง แล้วพอยกเสร็จจะวางตรงไหนก็ง่าย แค่ลดระดับลง แล้วปล่อยมือเดียวจบ คนเดียวก็ทำงานได้ ไม่ต้องเรียกพนักงานหลายคนมาช่วยยกแบบเมื่อก่อน สะดวก ประหยัดแรง แล้วก็ช่วยลดอุบัติเหตุได้เยอะครับ Vacuum Lifter ตัวนี้ใช้ได้ทั้งถุงและกล่องครับ ถุงแป้ง ถุงน้ำตาล ถุงวัตถุดิบแบบนิ่มๆ หรือกล่องกระดาษแข็งก็ยกได้หมด หัวดูดของเครื่องสามารถเปลี่ยนตามรูปทรงของงานได้ จะเป็นหน้ากลมใหญ่หรือแบบแบนหลายจุด แล้วแต่หน้างานเลย ระบบมันฉลาดตรงที่แค่วางให้ตรงแล้วกดดูด มันล็อกสูญญากาศให้เอง ยกขึ้นแบบมั่นคง ไม่โยกไม่สั่น ที่สำคัญคือไม่ต้องใช้แรง ไม่ต้องเสี่ยงหลังพัง ใครเคยต้องยกถุงหนักๆ วันละหลายสิบรอบ จะเข้าใจเลยว่า เครื่องนี้มันช่วยจริง ๆ เรื่องการควบคุมก็ง่ายมากครับ ใช้มือเดียวก็พอ อยากให้ขึ้นก็กดขึ้น อยากให้ลงก็กดลงได้เลย มันจะค่อยๆ ปรับระดับตามมือ ไม่กระตุก ไม่กระแทก ที่สำคัญคือปลอดภัยครับ ตัวระบบมันออกแบบมาให้ตัดลมอัตโนมัติถ้ามีปัญหา หรือแรงดูดไม่พอ กล่องหรือถุงจะไม่หล่นใส่เท้าแน่นอน แล้วถ้าใครกลัวว่าใช้คนเดียวจะพลาด บอกเลยว่าไม่ครับ เพราะมันออกแบบมาให้ควบคุมง่าย จับแน่น แถมยังแม่นมาก จะวางกล่องลงพาเลท วางเรียงในแนวตรง วางซ้อนขึ้นสูง ก็จัดได้หมด สรุปคือใช้งานง่าย ปลอดภัย และใช้คนเดียวได้แบบสบายๆเลยครับ พอใช้เจ้า Vacuum Lifter ตัวนี้นะครับ งานในไลน์มันลื่นขึ้นแบบรู้สึกได้เลย จากเดิมที่ต้องใช้คน สองถึงสาม คนมายกกล่องหรือถุงหนักๆ ตอนเนี้ยคนเดียวก็จัดการได้ ลดเวลาการยก ลดโอกาสกล่องตก แตกหรือถุงฉีก ลดแรงคน ลดความเมื่อยล้า แถมยังลดอุบัติเหตุได้อีก ที่สำคัญพอคนไม่เหนื่อย งานก็ไม่สะดุด ผลิตต่อเนื่องได้ทั้งวัน เป้าไม่หลุด ถ้าใครมองหาเครื่องช่วยยกที่ใช้งานง่าย ประหยัดแรงใช้ได้จริง ตัวเนี้ยแหละครับ ตอบโจทย์แบบไม่ต้องคิดมากเลย เพราะมันช่วยลดต้นทุนแฝงที่มองไม่เห็น อย่างค่าแรงที่คนที่ต้องยกของหนักๆ เวลาที่เสียไปกับการเคลื่อนย้าย หรือค่ารักษาพยาบาลจากการยกผิดท่า นี่ยังไม่รวมถึงงานเสียเพราะของตก แตก หรือลูกค้ามีปัญหาเรื่องแพ็คไม่ดีอีก พอเอาทุกอย่างมารวมกัน ต้นทุนแฝงเหล่านี้มันกินเงินมากกว่าที่คิดครับ ผมแนะนำว่าให้ลองมาทดสอบเครื่องจริงครับ จะรู้เลยว่ามันต่างจากการยกด้วยแรงคนแค่ไหน ที่ TR Modern เราออกแบบและผลิตเองทุกตัวนะครับ สามารถปรับสเปคให้เข้ากับหน้างานของคุณโดยเฉพาะ ก่อนจากกันนะครับ ขอฝากไว้สั้นๆ การลงทุนในเครื่องช่วยยก มันไม่ใช่แค่ซื้อเครื่องจักร แต่คือการลงทุนกับความปลอดภัยของพนักงาน กับประสิทธิภาพในสายการผลิต และกับอนาคตของธุรกิจคุณ สนใจพูดคุยเพิ่มเติม ทักมาได้เลยครับ ทางเรามีทีมวิศวกร พร้อมเข้าไปดูหน้างานจริง เพื่อออกแบบให้ตรงความต้องการที่สุด TR Modern เราไม่ได้แค่ขายเครื่อง แต่เราแก้ปัญหาหน้างานให้คุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า